และในตอนนี้ด้านหลังของผมเนี่ยกำลังมีการยิงกันเกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งโอ้ มีการเล็งเป้ากันเกิดขึ้นนะท่านผู้ชม คือเหลือ 3 คนใช่ไหม แล้วผมเนี่ยจะต้องรอเกมต่อไปฮะโอ้โห map มันใหญ่อยู่นะ แต่ประเด็นคือ <laughs> ผมจะรอดอยู่มีคนเปิดเสียง มีคนเปิดเสียง หลบก่อนเลยน่ากลัวมากโอ้มีคน winner ฮะ ซึ่งผมเนี่ยจะเป็นผู้ winner ในรายต่อไปนั่นเองท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นมันเล่นยังไง <laughs> มันเล่นยังไงเนี่ย 1-0เรียบร้อยฮะ คือเราจะต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม เข้าไปยังไง ผมจะเข้าไปได้ยังไงครับพี่ โอ้ มีให้เลือกโหมดฮะ มีคลาสสิก มี RNG แล้วก็มี Red and Blue Red vs Blue ฮะ ซึ่งผมเอาเป็นคลาสสิกก็ได้ เพราะว่าไม่มีใครเลือกโหมดอะไรเลยท่านผู้ชม มาฮะ และในตอนนี้มาถึงเวลาเฮ้ย เฮ้ย โอ้ มันมองไม่เห็นใคร เอ้ย นี่ๆๆๆผมเห็น1คน ผมเห็น1คน ผมเห็น1คน เออๆๆๆตรงนี้แน่นอน ใช่แน่ๆ ผมจะไม่ออก ผมเอามุมนี้ ผมเอามุมนี้ แน่นอน เฮ้ย ผมโดนใครเปล่าวะ <laughs> โอ๊ย ผมไม่โดน <laughs> โอ้โฮ แล้วดู <laughs> เล็งไปมุมนู้นหมดเลยท่านผู้ชม คือผม โอเค ผมยังรอดชีวิตครับ ผมยังไม่โดโอ้โฮ และ map นี้คือ เล็กลงเยอะมากครับ ผมเอามุมไหนดีถ้าเกิดว่า ผมเอามุมนี้ นี่ๆต้องกลางๆหน่อย ต้องกลางๆหน่อย เอามุมนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะโดนได้ครับ โอ้ ได้อยู่ <laughs> แล้วเล็งไปมุมนู้นกันหมดเลยท่านผู้ชม แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเอากลางๆหน่อยนะ คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ริมๆไปเนี่ย โอ้โฮ ยังไงดีวะ ยังไงดีวะ คือผมว่า มุมนี้น่าจะพอได้ นี่ๆๆมุมนี้ คนน่าจะอยู่กันอย่างงี้ท่านผู้ชม นี่ๆประมาณนี้ ประมาณนี้ อย่านะ อย่าโดนผมก็พอ โอ้โฮ โถ่เอ๊ย <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้ แล้วถ้าผมไม่ได้เป็นคนยิงก่อน ถ้าเกิดว่าผมเป็นคนยิงก่อนนี่ผมอาจจะแบบว่า winner ไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ใช่ผมไง โอ้โฮ เสียดายมากครับ เอาเป็นว่าในตอนนี้ โอ้ 2 คนสุดท้ายมัน <laughs> คือให้ต่อยกันเหรอ โอ้ เรียบร้อยครับ ผู้ที่ชนะเป็นใครวะน่ะ ใครก็ไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราได้ผู้ชนะแล้ว แต่ไม่ใช่ผมนะท่านผู้ชม คือผมสามารถซื้ออะไรได้บ้างในช็อป โอ้ มีปืนใหม่ครับ โอ้ 1,500 แล้วผมมีเงินเท่าไร 15 บาท โอ้ <laughs> แล้วเมื่อไหร่ผมจะมีเงินเยอะกับเขาบ้างสักทีเนี่ยท่านผู้ชม มาฮะ ในรอบนี้เนี่ยผมขอเปลี่ยนโหมดไป RNG Red and Blue กันบ้างRNG นี่ไม่มีใครเลือกเอาไปเอา Red and Blue ดีกว่า เผื่อว่ามาโหมด Red vs Blue ฮะ คือมาดูซิว่าโหมดนี้จะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะไหวอยู่นะ โอ้โอเค โอเค คือเราจะต้องอยู่กลางๆฮะ ไม่อยู่ริมจนเกินไป ประมาณไหน ประมาณ เอามุมนี้ มุมนี้ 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 นี่ๆๆอยู่เยี่ยงๆหน่อย อยู่เยี่ยงๆหน่อย เฮ้ย อย่ายิงกันดิ อย่ายิงกันเพื่อน เพื่อน ผมจะโดนเพื่อนยิงไหมเนี่ย คือ 1 0 เรียบร้อยครับ คือเจอไหมโอ้ไม่มีมุมนี้ครับ คือผมไม่ <laughs> ผมไม่โดนเพื่อนใช่ไหมเฮ้ย มันเล็กลงว่ะเล็กลงเอาสักประมาณมุมนี้เฮ้ยมุมนี้เลยมุม ไม่เอาดีกว่าเออผมว่าน่าจะแถวๆนี้แหละ แถวๆนี้สักมุมหนึ่งเออ ใช่แน่นอน นี่ๆๆมุมนี้ โอ้โฮนิดเดียวเองอะแล้วผมโอ้ <laughs> นิดเดียวท่านผู้ชม เออแต่ตรงที่ผมเล็งไปเนี่ยเกือบแล้วนะ เออแต่ไม่โดนว่ะ เออแต่สวยครับเพื่อนเราทำได้ตอนนี้เราเหลือกี่คนเราเหลือ3คนนะครับซึ่งผมเอามุมนี้ มุมนี้เล็งไปประมาณนี้เออประมาณนี้เลยผมว่าประมาณนี้แหละใช้ได้ เออถ้าเกิดว่าอยู่ชิดเลนเกินไปเนี่ยมันอาจจะไม่ดีอะครับมาแล้วในตอนนี้โอ้โฮโอ้จบเลยครับ เราพลาดท่านผู้ชม <chuckles> เรียบร้อยครับคือแบบว่ามันมีแบบโหมดตาทิพย์ไหมโหมดตาทิพย์อะผมอยากได้โหมดตาทิพย์อะ เออมันมีโหมดตาทิพย์ไหมครับผมมีร้านค้าโหมดตาทิพย์อะไรไหมไม่มีโหมดตาทิพย์ด้วยครับ คือไม่มีโหมดตาทิพย์ท่านผู้ชมมีแต่แบบว่าโหมดที่เราเนี่ยจะต้องลุ้นดวงกันเอาเองดีมากและในตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่4คนครับ ซึ่งสีแดงเป็นฝ่ายชนะ เออถือว่ามาดีเอ๊ยแต่ประเด็นคือผมอยากเล่นโหมด RNG ว่ะเออแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยจะเลือกโหมด RNG กันหรือเปล่านะ เอาเป็นว่ารอบหน้ารอบหน้ารอบนี้ขอโหมด RNG เพื่อนเออเฮ้ยเพื่อนเลือกโหมด RNG ว่ะสวยๆๆผมขอ RNG เพื่อนทำดีมากทำ <chuckles> เล่นทุกโหมดครับเล่นทุกโหมดเพราะว่าไม่เคยเล่นสักโหมดเลยเออโหมดรอบนี้2 1มาครับอุ๊ย โอ้มีคนเปิดเสียง ไมค์แบบนี้ไมค์แบบนี้ผมเอามุมนี้ผมอยู่ตรงนี้เล็งไปตรงนี้แน่นอนครับผมเชื่อเลยว่าตรงนั้นเนี่ยจะต้องมี1คนผมขอไม่ใช่คนที่ออกเป็นคนแรกก็พอ ขอไม่ใช่ อืม อืม อืมอืม <chuckles> อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ผมยังรอดใช่ไหม เออ และนี่คืออะไรอะ อันนี้คืออะไร อ๋อเป็นแบบว่าคนยิงเหรอให้เราหลบคนยิงใช่เปล่า เออผมไม่รู้ว่ะแต่คือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า <chuckles> โอ้โฮแล้ว <laughs> เดินเดินอ้อมกันมาเต็มเลยอะ อ๋อเหมือนจะเป็นการให้หลบคนยิงครับซึ่งจะแบบว่าสุ่มคนยิงอะนะแล้วเราก็แบบว่าต้องหลบคนยิงด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยผมรู้แล้วผมรู้แล้วเราจะต้องแบบว่าทำยังไงเออผมเริ่มมั่นใจแล้วครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะต้องหลบคนนี้ใช่เปล่าผมอยู่หลังเลย ผมอยู่หลังเฮ้ย โอ๊ย โอ้โฮแล้วแบบว่า <laughs> <laughs> โอ้ผมเกือบโดนหลบทัน <laughs> อุ๊ยเอาว่ะ คือเอามุมนี้เอามุมนี้เลยผมแบบเดินข้างผมไม่เดินหลังแล้วผมกลัวผมเดินข้างครับผมเดินข้าง ผมไม่เดินหลังผมไม่อยู่หลังแน่นอนผมอยู่ข้างพอโจ๊ะอีกเปล่าเนี่ย โจ๊ะอีกเปล่าเนี่ยเอออุ๊ย โดนคนหนึ่งเปล่าวะ เออ <chuckles> เมื่อกี้ผมเกือบโดนแล้วนะเออถ้าเกิดว่าผมไม่หลบเนี่ยผมโดนแน่นอนเฮ้ยรอบนี้เป็นผมว่ะ เออรอบนี้เป็นผม อืม รอบนี้เป็นผมครับ คือผมจะต้องแบบว่าสุ่มลุ้น <chuckles> ลุ้นดวง ลุ้นดวงให้ได้ ลุ้นดวงครับเดี๋ยวดูซิ4 3 2 1ปุ๊บ อุ๊ยโดนไหมคนหนึ่งไหมสักคนเถอะ1 1โดนไหมเฮ้ยโดนเออโดน <chuckles> โดนคนหนึ่งผมแบบว่าสวัดหันกลับไปก่อนไงมาๆ คนนี้ผมแบบว่า เออผมเดินข้างๆครับผมไม่เดินหลังๆผมจะต้องเดินแบบข้างๆ เออเนี่ยๆๆหลบๆสักมุมหนึ่ง เอาไงดีวะเอาไงดีอะพี่ ไม่โดนผมใช่ไหม ไม่โดนผมใช่ไหมอย่าโดนผมนะ เออโอ้ เดี๋ยว What <chuckles> คนนู้นร่วงได้ไงวะแต่ว่าในตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ12วิครับ10วิแล้ว9 8 7 6 5 4 3 2 1เออหลบโอ้ โอเค ดีนะไม่หันมาทางผมผมยังพอแบบว่าเอาชีวิตรอดได้ อุ๊ยไม่โดนใครใช่ไหมเออไม่โดนใครครับ ซึ่งก็คนนี้10กว่าวิผมหลบมุมครับผมอยู่ข้างๆแล้วหลบมุมอืม10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0โอเค <chuckles> ผมยังพอหลบได้ท่านผู้ชมแต่คือแบบว่าใช้ชีวิตลำบากอยู่นะเฮ้ยคนนี้ผมอยู่งี้ก่อนเลยเออผมอยู่มุมๆไว้ผมอยู่มุมๆไว้ก่อน11คือต้องดูเวลาก่อนครับว่าเขาเนี่ยจะหันหน้าไปทางไหน7 6 5 4 3 2 1โอเคผมอยู่หลัง <chuckles> เออโอ้ดูคนเดินดิ อ้อมกันแบบอ้อมโลกเลยอะท่านผู้ชมเฮ้ยตาผมว่ะตาผมว่ะ ตาผมผมว่าผมได้อยู่ ผมได้อยู่ครับนี่ไงหมุนหมุนแบบสเต็ปหมุน หมุนเดี๋ยวๆๆๆๆๆคือเราจะทำไงดีวะถ้าล็อกไม่ล็อกจอได้เออไม่ล็อกจอได้นี่เราจะหมุนอย่างงี้ จะเดินหมุนเราไม่รู้หรอกว่าใครจะโดนเฮ้ยโดนไหมอะ คนใกล้ๆเราอะ ติ่งอยู่ <chuckles> <chuckles> โอ้ไม่โดนฮะ ไม่โดนใครเลยอะเออเสียดายว่ะเฮ้ยนี่ไงมีคนใช้สเต็ปหมุนเหมือนเราท่านผู้ชมแย่แล้วครับมีคนใช้สเต็ปหมุนเหมือน <chuckles> สเต็ปหมุนสเต็ปน่ากลัวเลยอะเนี่ย เฮ้ยๆๆๆใจเย็น3 2 1หยุดเออไม่โดน <chuckles> สเต็ปสุ่นลุ้นดวงของจริงอันนี้คือแบบลุ้นดวงจัดเรียบร้อยครับมีอุ๊ยตาผมว่ะ ตาผมครับ นี่ไงลุ้นดวงครับ ลุ้นดวง <chuckles> หมุนลุ้นดวง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ปุ๊บเออมุมนี้ผมว่าแล้วต้องมีคนอยู่มุมท่านผู้ชม คือแบบว่าผมล็อกมุมไว้แล้วไงแค่แบบว่าหลอกเฉยๆหลอกเฉยๆอา <chuckles> แย่แล้วอันเนี้ยแย่แล้ว เออผมก็หมุนตามเลยทีนี้ ทำไงได้หมุนตามครับหมุนตาม หมุนตาม มันต้องมีสักที่หนึ่งแหละหมุนตาม หมุนตาม <chuckles> เออมึนหัวแล้วไม่ใช่เออโอ้ดีหมุนตาม <chuckles> โคตรเลย โคตรแบบว่า สุ่มอุ๊ยตาผมว่ะตาผมว่ะ แต่มีคนอยู่มุมนี้ใช่เปล่าเมื่อกี้นี้เออผมก็จะต้องแบบว่า อืม เราจะต้องเอาสักมุมครับแต่ผมไม่แน่ใจไงว่าเราเนี่ยจะเอามุมไหนดี คือมุมไหนดีวะ เอาสักมุมนี้3 2 1ปุ๊บมามุมนี้เรียบร้อย นั่นแหละ สิ่งที่ผมรอคอย เรียบร้อยไปอีก1หัวครับเหลือตัวๆ ตัวๆแบบนี้ ต่อยกัน <laughs> มาดิ มาดิเพื่อน มาเลย มาเอ๊ะแง่ๆๆๆเอ๊ะๆๆๆเอ๊ะๆๆๆอืมโอ้ อืมโอ้ อืมโอ้อา เออ เรียบร้อย เป็นเกมที่ดีนะครับจริงๆแล้วก็ <chuckles> ผมต่อยแพ้ท่านผู้ชมผมต่อยแพ้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะลงนวมแพ้แต่ก็เราก็ยังยิงชนะหลายๆคนนะท่านผู้ชมโอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ